พระเจ้านะให้พระองค์แบบได้รับพระเกียรติสูงสุดให้เขายกนิ้วให้พระเจ้าว่าอุ้ยพระเจ้าของเธอเนี่ยมันทำให้เธอแบบ อาจจะล้นแต่ก็มันดูดีนะมันดูแบบมันดูมีกำลังมากเลยอะและอยากจะรู้จักพระเจ้าของเธอมากเลยมันทำไมแบบเช้าสายบ่ายเย็นเย็นแล้วทำไมยังเต็มไปด้วยพลังขนาดนี้โอ้พระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่นะแต่ฉันก็เคลื่อนด้วยความเชื่อมีใครไหมคะที่อยู่ที่นี่แล้วยังไม่ได้มีโอกาสนะคะเปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต เรียนเชิญนะคะวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะท่านอาจจะเดินออกมาข้างหน้าด้วยกันนะคะแล้วก็ให้เรามีโอกาสได้ต้อนรับพระเยซูเข้าไปเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรานะคะนะถ้าเกิดว่าท่านยังไม่เคยต้อนรับพระเยซูเลยนะคะเรียนเชิญข้างหน้าได้เลยนะแต่สำหรับท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะถ้าเกิดท่านอาจจะเคยได้ยินว่าโอ้พระเยซูเป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดแล้วพระองค์พร้อมที่จะให้อภัยกับคนที่สารภาพความผิดบาปนะแล้วก็ ในโลกในสวรรค์เนี่ยบาปนิดเดียวก็ เข้าไปไม่ได้และทำยังไงถึงจะเข้าสวรรค์ได้การจะเข้าสวรรค์ได้นั้นก็คือในหนึ่งชีวิตของคนคนนั้นจะไม่ต้องไม่มีบาปเลยซึ่งถ้าเมื่อเราคิดดูแล้วเนี่ยก็ทำได้ยากนะคะจะไม่มีบาปเลยมันทำยังไงพระเยซูทรงเสด็จมาในโลกนี้และพระองค์ก็มาบอกว่าผู้ที่ยอมรับนะคะด้วยปากและเชื่อด้วยใจว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้นั้นพระองค์จะอภัยโทษบาปให้และชื่อของเราก็จะมีชื่อจดอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตและชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่ปราศจากบาปนะคะนะวันนี้นะเรียนเชิญนะคะถ้าท่านอยู่ทางบ้านเดี๋ยวพร้อมที่จะต้อนรับพระองค์นะคะสำหรับสองท่านเรียนเชิญข้างหน้านะคะ นะคะดีใจมากเลยวันนี้นะคะยินดีต้อนรับแล้วก็ อยากจะบอกข่าวดีนะคะว่า พระเจ้านั้นรอคอยพวกท่านอยู่นานมากท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของพระองค์แล้วก็โดยความคิดของเราซึ่งครั้งหนึ่งเมื่อสัก30 ปีที่แล้วข้าพเจ้าก็คิดนะคะว่าโอ้มันเป็นเรื่องที่แบบมันเกินไปคล้ายๆกับมันเกิน beyond เกินความที่มนุษย์จะคิดได้แต่เมื่อพระเจ้านั้นทรงเสด็จเข้ามาในชีวิตนะคะพระองค์ก็พิสูจน์พระองค์เองว่าพระองค์เป็นจริงพระองค์จะเสด็จเข้าไปในชีวิตของท่านพระเจ้าแตกต่างจากวิญญาณทั่วไปยังไงแตกต่างมากนะคะในชีวิตของท่านทุกคนตอนนี้ที่ยืนอยู่ข้างหน้าเนี้ยรวมถึงเราทุกคนในร่างกายเราเนี่ยไม่ได้มีแต่ร่างกายเรามีความคิดเนี่ยตอนนี้ท่านกำลังคิดอยู่ใช่ไหมคะเรามีร่างกายนะที่พาเราไปไหนมาไหนและที่สำคัญที่จะอยู่ไปนิรันดร์กาลเรามีจิตวิญญาณซึ่งในจิตวิญญาณเนี้ยพอเราร่างกายนี้กลับไปเป็นดินจิตวิญญาณเนี้ยค่ะจะอยู่ตลอดไปในสวรรคสถานนะคะทีนี้พระเจ้าต่างยังไงกับผีเราเคยได้ยินมาว่ามันมีอีกโลกหนึ่งฝ่ายวิญญาณที่มันก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นสุภาพบุรุษในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าไม่เคยที่จะบุกเข้าไปในชีวิตของท่าน ไม่เคยบุกเข้าไปในชีวิตของเราพระเจ้าไม่เคยบังคับเราบอกว่าฉันจะเข้าไปในฉันจะขอไปอยู่กับเธอได้ไหมไม่เคยค่ะเราทุกคนไม่เคยถูกบังคับให้เชื่อแต่ว่าเราทำเหมือนกับที่พวกท่านทำวันนี้คือ เราคิดนะคะแล้วเราก็ตัดสินใจว่า ขอประกาศและเชื่อด้วยใจครั้งหนึ่งเราเคยทำบาปพระเจ้าบอกว่าพระองค์ให้อภัยได้ บาปที่ได้รับการอภัยนั้นคือบาปที่สารภาพนะเพราะวันนี้เราจะข้าพเจ้าขอถือเป็นสิทธิพิเศษนำท่านนะคะสารภาพความผิดบาปก็อธิษฐานว่าตามนะคะแล้วก็ยอมรับว่าโอเคครั้งหนึ่งเราเคยทำผิดบาปมานะคะเช่นเราอาจจะเคยโกหกเคย <laughs> อาจจะไม่ต้องบอกก็ได้นะคะถ้าเกิดเคยก็ติ๊ก list เอาไว้นะเคยแบบหงุดหงิดเคยเต็มไปด้วยความขุ่นแค้นใครเนี่ยนะคะแต่วันนี้พระเจ้าอยู่ที่นี่เพื่อที่จะ ช่วยเหลือเราเอาความขมขื่นเอาความผิดบาปเหล่านั้นออกจากชีวิตของเราพร้อมไหมคะนะพร้อมนะงั้นเดี๋ยวหลับตาลงนะคะแล้วก็อธิษฐานว่าตามข้าพเจ้านะเสียงดังฟังชัดนะคะสลับประกาศด้วยปากของท่านออกมานะคะให้ได้ยินนะคะข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับว่า ลูกเคยทำผิดพลาด ลูกเป็นคนบาป ลูกขอพระเจ้า อภัยโทษบาป ให้กับลูก วันนี้ ลูกขอประกาศ ด้วยปาก และเชื่อ ด้วยใจ ว่าพระเยซูคริสต์ ทรงเป็นพระเจ้า ทรงวายพระชน ไถ่บาป ให้กับลูก ชื่อของลูก ถูกจดแล้ว ในหนังสือ แห่งชีวิต หลังจากชีวิตนี้ ลูกไม่ต้องไป นรกบึงไฟ เพราะพระเยซูคริสต์ ทรงจัดเตรียมที่ ในสวรรคสถาน ให้กับลูก ลูกปลอดภัย และในโลกใบนี้ พระเจ้า จะดูแล ปกป้อง อวยพร ประทานสันติสุข มีการทรงนำ ในชีวิตของลูก และครอบครัว ลูกจึงต้อนรับพระองค์ องค์พระเยซูเป็นองค์จอมเจ้านาย พระเจ้าองค์เที่ยงแท้ เพียงพระองค์เดียว ประกาศสิ่งนี้ ในนามพระเยซูเจ้า เอเมน เอเมน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Refresh Life อีกครั้งนะคะเป็นรายการดีๆที่นำเรื่องราวดีๆมาหนุนจิตชูใจเพื่อให้จิตวิญญาณของพวกเราที่เป็นธรรมิกชนได้รับการฟื้นฟูขึ้นค่ะ ในวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องลึกๆหน่อยนะคะคือเรื่องภายในจิตใจของพวกเรานะคะในวันนี้จะคุยกันเรื่อง หัวข้อที่บอกว่าระวังรากขมขื่นนะคะ อับซาโลมเนี่ยนะคะเป็นบุตรชายของกษัตริย์ดาวิดนะคะอับซาโลมเป็นบุตรชายคนที่3ของกษัตริย์ดาวิดนะคะนำเรื่องของอับซาโลมชายหนุ่มคนนี้มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในเวลานี้ด้วยกันนะคะ อับซาโลมมีน้องสาวชื่อทามาอับซาโลมเป็นคนหน้าตาดีนะคะรูปร่างหน้าตาดี ในพระธรรม2ซามูเอลบอกว่าในบรรดาอิสราเอลค่ะมีผู้ใดรูปงามน่าชมอย่างอับซาโลมไม่ในตัวท่านเนี่ยตั้งแต่ฝ่าเท้าจนถึงกระหม่อม ไม่มีที่ตำหนิเลย <laughs> ถือว่าเป็นเจ้าชายที่รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาจริงๆนะคะแล้วก็มีน้องสาวที่น่ารักสวยงามก็คือ ทามานะคะ อับซาโลมมีพี่ชายร่วมบิดาเดียวกันแต่คนละแม่นะคะก็คืออัมโนนอัมโนนนี้เป็นพี่ชายคนโตนะคะที่เกิดกับนางอาหิ โนอัมชาวอิสราเอลนะคะชาวยิสราเอล แล้วก็คนที่สองก็คือกิเลอาบบุตรของนางอบิกยินแม่ไม้นะคะแล้วต่อมาก็เป็นอับซาโลมแล้วก็ ซาโลมอนตามมานะคะ การเลี้ยงดูของครอบครัวนี้อาจจะเป็นครอบครัวที่ใหญ่เพราะว่ากษัตริย์ดาวิดมีลูกหลายคน มีภรรยาหลายคนแล้วก็ลูกที่เกิดกับภรรยาเราก็ค่อนข้างจะแน่ใจว่าเขาอาจจะไม่ได้เลี้ยงลูกให้อยู่ด้วยกันให้รักกันให้ใช้ชีวิตร่วมกันเพราะว่าเมื่อนางทามาหรือว่านางสาวทามาเติบโตขึ้นมาเนี่ยนะคะ รูปร่างหน้าตาสวยงามก็ไปเป็นที่แตะใจ หรือว่าชื่นชอบของพี่ชายคืออัมโนนนะคะอัมโนนก็ได้ทำการล่วงละเมิดกับน้องสาวของตนเองก็คือทามา แล้วการกระทำของอัมโนนเนี่ยนะคะสร้างความเจ็บปวดให้กับอับซาโลมมากๆซึ่งเป็นพี่ชายร่วมบิดามารดาเดียวกันนะคะกับทามาหรืออับซาโลม เมื่อเกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์ในครอบครัว อับซาโลมก็เลยไปบอกบิดาก็คือกษัตริย์ดาวิดแล้วก็บอกว่า เนี่ยอัมโนนทำอย่างนี้กับน้องสาวนะคะแต่ในพระคัมภีร์เนี่ยไม่ได้บันทึกว่ากษัตริย์ดาวิดทำอะไรกับเหตุการณ์เหล่านี้นะคะแต่เรารู้แต่ว่ามีบันทึกไว้ว่าดาวิดเนี่ยรู้สึกโกรธอัมโนนมากๆเลยแต่เหตุการณ์ก็เงียบหายไปไม่ได้มีการ นำมาพูดคุยหรือแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ เหตุการณ์เหล่านี้คิดว่าคงจะสร้างความเสียใจให้กับอับซาโลมไม่น้อยนะจนเวลาผ่านไป2 ปี อับซาโลมเขาก็จัดงานเลี้ยงหนึ่งขึ้นมาแล้วก็เชิญคุณพ่อไปเชิญบิดาคือกษัตริย์ดาวิดไปแล้วก็เชิญพี่น้องไปนะคะพยายามตื้อพยายามเชิญจนวันหนึ่งอับซาโลมก็ได้เชิญสำเร็จคืออัมโนนได้ไปร่วมงานกินเลี้ยงที่อับซาโลมจัดขึ้น แล้วสุดท้ายอับซาโลมก็ทำการฆ่าพี่ชายตนเองคืออัมโนนในงานเลี้ยงนั่นเอง
อ่า
นะคะ นี่คือรากขมขื่นที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มที่ชื่ออับซาโลมนะคะ เขาคงฝังใจในเรื่องที่อัมโนนทำกับน้องสาวแล้วก็บิดาไม่ได้จัดการอะไรเลยเขาคงฝังใจแล้วก็คงรู้สึกเจ็บแค้นเจ็บปวดในหัวใจ อับซาโลมคงรู้สึกอย่างนี้ค่ะว่าเขาและน้องเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาตกเป็นเหยื่อของพี่ชายนะคะตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเชื่อได้เลยว่าเขา ดาวิดเนี่ยเลี้ยงดูลูก ไม่ให้สนิทสนมกันแต่เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้อับซาโลมเจ็บปวดจนลืมไปว่าคนที่เขาฆ่านั่นน่ะคือพี่ชายของเขาแล้วอัมโนนเองก็ไม่ได้ใส่ใจว่าผู้หญิงที่เขาล่วงละเมิดนั่นคือน้องสาวของเขาเองนะคะ อับซาโลมคงโกรธและเจ็บปวดในการถูกละเลยถูกทอดทิ้งจากผู้เป็นบิดานะคะ ความขมขื่นคืออะไรคะความขมขื่นคือเป็นความรู้สึกเจ็บช้ำที่เกิดขึ้นภายในจิตใจนะคะความรู้สึกถูกปฏิเสธการถูกมองข้ามนะคะความรู้สึกที่มันเจ็บอยู่ข้างในแต่ก็ฝืนไว้ไม่สามารถแสดงออกมาได้หรือแสดงออกมาแล้วก็ไม่มีใครใส่ใจไม่มีใครสนใจนี่คือเกิดเป็นรากขมขื่นเกิดเป็นความขมขื่นขึ้นมาในจิตใจของคนคนนั้นทำให้เขาซ่อนความขมขื่นเอาไว้นะคะแล้วก็ไม่อยากบอกใครแล้วก็เก็บกดเอาไว้ซ่อนไว้
เอาเด็กกินได้เนี่ย มันจะได้อม
อืมร้อนมาก
พฤติกรรมของคนที่มีรากขมขื่นนะคะก็คือ
มันไม่เปรี้ยวหรอกมันหวาน ไอ้นี่เกลือนะนี่ลูกเองกินมันเปรี้ยวเลยจิ้มเกลือ
บุคคลที่มีรากขมขื่นการแสดงออกของแต่ละคนแตกต่างกันนะคะไม่ได้เหมือนกันไม่ได้เหมือนอับซาโลม ทุกๆคนไปนะคะบางคนก็อาจจะแสดงด้วยท่าทีที่ เย็นชาเฉยเมยนิ่งสงบนะคะแต่เราจะรู้ได้เลยว่าเขามีความขมขื่นก็ต่อเมื่อเขาปลดปล่อยคำพูดออกมานะคำพูดที่เต็มไปด้วยความตัดพ้อต่อว่าน้อยเนื้อต่ำใจเจ็บช้ำน้ำใจคำพูดที่รื้อฟื้นอดีตนะคะผ่านมานานแค่ไหนละแต่คนที่มีใจขมขื่นเนี่ยไม่ลืมนะคะยังคอยรื้อฟื้นคุ้ยเขี่ยนะคะเพื่อ ให้รู้สึกว่าเขาก็อยากจะปลดปล่อยความขมขื่นออกมาเป็นคำพูดแต่เราจับได้เลยว่าเนี่ยคำพูดของเขาเต็มไปด้วยความขมขื่นใจหรือรากขมขื่นอยู่ในใจของเขานะแต่บางคนก็เหมือนอับซาโลมค่ะบางคนก็คือก้าวร้าวอาฆาตนะเกลียดชังรุนแรงมีความโหดร้ายแล้วก็มีความพยายามจะทำร้ายทำลายผู้อื่นแล้วก่อกวนปั่นป่วน นั่นเป็นเพราะว่าในใจของเขามีรากขมขื่นอยู่นั่นเองนะคะ รากขมขื่น มีผลเสียต่อชีวิตนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรมันอยู่ข้างในมันเป็นเรื่องของใครของมันไม่ใช่ค่ะรากขมขื่นเนี่ยส่งผลเสียต่อชีวิตโดยเฉพาะด้านความคิดค่ะ จิตใจที่ขมขื่นอาจจะส่งผลทำให้มีความคิดในแง่ลบทัศนคติลบๆแล้วก็ปิดใจไม่ยอมรับฟัง ใครปิดใจไม่ยอมรับฟังเหตุและผลของใครนะคะคนที่มีรากขมขื่นเนี่ยเหมือนเขานั่งหันหน้าเข้าไปสู่ผนัง เขามองเห็นแต่ผนังนะคะเขามีแต่พูดนะคะแต่เขาไม่สนใจว่าโลกข้างนอกเป็นยังไงคนอื่นเป็นยังไงเขาอยู่กับตัวเองอยู่กับโลกของเขาหันหน้าชนกำแพงหันหน้าชนผนังโดยที่ไม่สนใจใยดีว่าใครจะรู้สึกยังไงนี่คือผลเสียในด้านความคิดนะคะ ในด้านร่างกายนะคะ มีนักวิทยาศาสตร์บางท่านสรุปว่าความขมขื่นใจเนี่ยหากปล่อยทิ้งไว้จะรบกวนฮอร์โมนและภูมิคุ้มกันของร่างกาย รบกวนฮอร์โมนและภูมิคุ้มกันของร่างกายอาจจะทำให้เกิดความเจ็บป่วย ป่วยไม่หนักแต่อาจจะป่วยกระเสาะกระแสะนะคะแล้วก็เรื้อรังหรือบางทีก็ลุกลามเป็นการป่วยหนักก็มีนี่คือฝ่ายร่างกายฝ่ายวิญญาณล่ะคะฝ่ายจิตวิญญาณก็คือจิตใจคนที่มีความขมขื่นเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการวางใจในพระเจ้านะคะ เพราะว่าจิตใจที่ขมขื่นจะไม่เชื่อว่าพระเจ้าทรงยุติธรรม เหมือนอับซาโลมนะคะ บางคนไม่เชื่อว่าความยุติธรรมมีจริงในโลกเนี่ยไม่มีอยู่แล้วละค่ะความยุติธรรมแต่ความยุติธรรมในพระเจ้ามีจริงแต่คนที่มีรากขมขื่นก็จะไม่เชื่อว่าแม้แต่ในพระเจ้าก็อาจจะไม่แน่นี่คือคนที่มีจิตใจขมขื่นนะคะ บางครั้งคนที่มีจิตใจขมขื่นเนี่ยหรือมีรากขมขื่นเนี่ยมักจะตำหนิต่อว่าพระเจ้า นะต่อว่าง่ายๆและต่อว่าพระเจ้าได้ทุกเรื่องก็ไม่แปลกค่ะการที่เราจะถูกคนที่มีรากขมขื่นต่อว่าเราก็ไม่แปลกเพราะว่าขนาดพระเจ้าเนี่ยเขายังไม่สามารถแยกแยะออกได้เลยว่าเขาควรจะมีท่าทีอย่างไรกับพระเจ้า นะคะแต่วันนี้อยากจะหนุนใจนะคะมีคำหนุนใจก็คือว่าวิธีการจัดการกับรากขมขื่นนะคะจริงๆมีหลายวิธีนะคะแต่อยากจะนำมาฝากสัก2หรือ3วิธีวิธีที่1นะคะ การที่เราจะสลัดหรือว่าเอาราก ขมขื่นออกจากชีวิตของเราวิธีที่หนึ่งก็คือว่า ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่นะคะเราต้องตัดสินใจนะคะ เราควรเริ่มต้นใหม่และยอมให้ทุกอย่างทุกคนได้เริ่มต้นใหม่ เหมือนอับซาโลมนะคะอับซาโลมเนี่ยไม่ยอมรับโอกาสขณะที่เขาฆ่าพี่ชายของเขาคืออัมโนนเขาก็หนีไปจากบิดาของเขาไปอยู่ในบ้านของคุณตาหรือว่าคุณพ่อของมารดาของเขาไปอาศัยอยู่ที่นั่นหลายปีนะคะประมาณ2 ปีจนกระทั่ง โยอาบเนี่ยซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดกับกษัตริย์ดาวิดเนี่ย เห็นถึงว่ากษัตริย์ดาวิดคิดถึงลูกก็เลยบอกไปตามกลับมาดีกว่า กษัตริย์ดาวิดก็ดีใจนะคะ ความโศกเศร้าเสียใจกับอัมโนนที่เสียชีวิตเนี่ยก็คลายลงแล้วก็รู้สึกคิดถึงลูกชายคนหนึ่งก็คืออับซาโลมแล้วก็บอกว่าตามอับซาโลมกลับมาเถอะ สุดท้ายก็กลับมานะคะแต่เมื่อเขากลับมาอยู่กับบิดาของเขาเนี่ย เขาก็อยู่อย่างขมขื่น เพราะว่าเขาคงไม่ลืมเรื่องราวของอัมโนนที่ทำร้ายน้องสาวของเขาแล้วก็บิดาของเขาเพิกเฉยนะคะเขาไม่ยอมเริ่มต้นใหม่เขาก็อยู่กับความเจ็บปวดของเขาอยู่กับรากขมขื่นของเขา ไม่ยอมเริ่มต้นใหม่กับบิดาหรือครอบครัวของบิดานะคะแต่ที่แย่กว่านั้นก็คือว่า เขาคิดจะโค่นบัลลังก์ของบิดาด้วยซ้ำไป เห็นไหมฮะว่ารากขมขื่นเนี่ยเมื่อมันเจริญเต็มที่แล้วนำไปสู่เหตุร้ายๆจริงๆนะคะ อับซาโลมเนี่ยนะคะ ไม่ยุติความขุ่นแค้นในใจและปล่อยให้รากขมขื่นเนี่ยเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ในพระธรรมฮิบรูบอกว่า จงระวังให้ดีอย่าให้ใครเพิกเฉยต่อพระคุณของพระเจ้าและอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมาเพื่อทำความยุ่งยากซึ่งจะเป็นเหตุให้คนเป็นอันมากเสียไป นะหรือว่าอย่าปล่อยให้ความทุกข์ระทมขมขื่นฝังรากลึกในใจของพวกท่านในอีกฉบับหนึ่งนะอมตะธรรมเพื่อชีวิตได้กล่าวไว้ ชีวิตที่พระเจ้าประทานนะคะพระองค์ไม่ประสงค์ที่จะให้เราย่ำอยู่กับที่หรือจมอยู่กับความขมขื่นใจนะคะ แต่พระองค์ทรงปรารถนาให้พวกเราที่เชื่อทุกคนนั้นออกจากความขมขื่นใจแล้วเข้ามารับสันติสุขความชื่นชมยินดีในพระเจ้านะคะวิธีจัดการกับรากขมขื่นที่สองนะคะก็คือว่าตัดสินใจให้อภัยแล้วก็ ลืมมันไปเสียนะคะ การให้อภัยคืออะไรรู้ไหมคะ สำหรับตัวดิฉันการให้อภัยก็คือการเปิดประตูและก้าวออกจากวังวนแห่งความเจ็บปวด การให้อภัยนะคะคือการเปิดประตูออกไป ออกจากวังวนแห่งความเจ็บปวดออกจากถ้าเป็นห้องนะคะเราก็ออกไปที่ระเบียงออกจากห้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ในทางกฎหมายนะคะการให้อภัยคืออะไรรู้ไหมคะการให้อภัยคือการที่เราตัดสินใจยกฟ้องไม่เอาผิดใครถอนฟ้อง นะถอนคดีไม่เอาผิดใครไม่เอาผิดใครแม้กระทั่งตัวเราเองด้วยเราก็จะไม่จับตัวเราเป็นเฉลยนะคะเราปล่อยคนอื่นยกฟ้องไม่เอาเรื่องเอาราวกับใครแม้กระทั่งตัวเราเองด้วย และพระเยซูก็ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะในการให้อภัย เราเห็นพระเยซูทรงให้อภัยแม้กระทั่งนาทีสุดท้ายที่ไม้กางเขนพระองค์ยังทรงอธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้ายพระองค์นะคะพระเยซูทรงเป็นแบบอย่างการให้อภัย อับซาโลมไม่ลืมค่ะ อับซาโลมไม่ให้อภัยกษัตริย์ดาวิดผู้เป็นบิดานะคะ เขาอยากจะขุดรากถอนโคนบิดาของเขาไม่ใช่ขุดรากถอนโคนในใจของเขานะคะเขาอยากจะขุดรากถอนโคนตระกูลบิดาของเขานี่คือ ความคิดของอับซาโลม เขาอาจจะคิดว่าหากเขาจัดการรากเหง้าตระกูลของบิดาของเขาให้สิ้นนะคะเขาคงจะมีความสุขแล้วก็หายแค้น แต่ถ้าอับซาโลมมีสตินิดนึงนะคะ เขาไม่ต้องไปขุดรากถอนโคนอดีต ตระกูลของเขาแต่เขาควรจะขุดรากถอนโคน รากขมขื่นที่มันอยู่ในใจของเขาน่าจะเป็นผลที่ดีเป็นทางออกที่ดีนะคะรากแห่งความขมขื่นมันฝังอยู่ในดินใจของอับซาโลมซึ่งเป็นเรื่องที่ น่าเศร้ามากสำหรับชายหนุ่มคนนี้นะคะ ความร้ายกาจของรากขมขื่นนะคะ รากขมขื่นเนี่ยเป็นบาป เป็นบาปที่มันกบดานอยู่ในหัวใจของคนที่มีความขมขื่นอย่าลืมนะคะ บาปที่มันกบดานเนี่ยมันเคยกบดานที่ไหนรู้ไหมคะกบดานอยู่กับคาอิน พระเจ้าบอกว่า ถ้าเจ้าโกรธบาปก็หมอบคออยู่ที่ประตู คนที่มีรากขมขื่นน่าจะตระหนักเรื่องนี้ว่า บาปมันกบดานอยู่มันไม่ได้ตายเพียงแต่ว่ามันสงบรอว่าเมื่อไหร่ที่มันจะมีช่องในการจู่โจมนะคะ เพราะฉะนั้นความขมขื่นเป็นเหมือนบาปที่มันกบดานอยู่ในดินใจของพวกมนุษย์หรือโดยเฉพาะพวกเราที่เป็นธรรมิกชนของพระเจ้ามันความขมขื่นเป็นไงฮะมันเจริญเติบโตภายใต้ดินใจของพวกเรา และเมื่อมันเจริญเต็มที่แล้วนะผลก็มันก็คือมันจะแพร่เชื้อความขมขื่นรากของมันจะชอนชัยไปทุกอนูของชีวิตของพวกเรานะคะเราไม่ควรปล่อยให้รากขมขื่นเนี่ยอยู่ในชีวิตฝังอยู่ในจิตใจของเรา
เราไม่ขมขื่นเพราะอะไกินอะไรคะ
การให้อภัยเป็นฤทธิเดชค่ะ
ฮะ
อืม
การให้อภัยเป็นฤทธิเดชที่คริสเตียนมักจะ
เราไม่ขมขื่นเพราะเรากินอะไรคะ
เหมือนเจอของ
มองข้าม
เรา
การให้
ผม
กินของขมฮะ
อภัยคือชัยชนะ
ฮะ
อืม
ที่ทำให้ศัตรูไม่สามารถติดตามราวีคุณได้อีกต่อไปเหมือนการ
ไม่สามารถไม่สามารถไม่
เพราะคนเขา
ยกฟ้อง
สามารถ
ขมขื่นอยู่แล้วเขาเลยไม่อยากกินของขมขม
สิ้นสุดกันสิ้นสุดคดีไม่ต้องติดต่อกันไม่ต้องมาเจอกัน
ไม่สามารถที่เราพูดถึงไม่สามารถ
เขาชินชีวิตเขาขมอยู่แล้วไง
นะคะ การให้อภัยเป็นการประกาศถอนตัวจากการเป็นอริ
ใช่ไหม พอกินเขาถึงบอกไม่อร่อยเพราะเขาขมอยู่แล้วไง
นะคะ หรือการเป็นศัตรูกับ
ใช่ป่ะ
อืม
ทุกคนที่เคยทำไม่ดีกับเรา
เพราะของเรามันไม่ขม
นะคะถอนตัวไม่เป็นศัตรูยกเลิกการเป็นศัตรู
พอกินของขมก็เลยรู้สึก อร่อย
นะคะมีหนี้มีสินไม่เป็นไรยกให้นะคะ
เพราะรากเราไม่มีขม
พระเยซูอย่างที่บอกพระองค์ทรงทำให้เราเห็น
เพราะหลินจือมันมีรากป่ะ ฮะ
อืม
นะคะพระองค์ทรงให้อภัยกับคนที่
หลินจือมีรากป่ะ
มี
ทำต่อพระองค์
มันมีรากไหนอะ
การให้อภัยอย่างที่บอกนะคะการให้
ไมซีเลียมขาว
ฮะ
อภัยและ
ๆเป็น
ก้าวออกมาจากความขมขื่นใจ
เป็นสปอร์เป็นใยเป็นใย
หลินจือไม่มีรากมันไม่ใช่ต้นไม้
นะคะ เราควรทำเสียตั้งแต่วันนี้
แต่หมายถึงว่าหลินจือไม่มีรากคุณถึงคนที่มีรากขมขื่นก็จะไม่กินหลินจือ
นะคะเราก้าวออกมาเถอะค่ะ ออกจากความขมขื่นใจ วิธีที่3 นะที่เราจะ
ใช่ไหม
อืม
จัดการกับรากแห่งความขมขื่นนะก็คือว่า
เข้าใจความหมายที่พูดอะมันเป็นแบบ อุปมาอุปไมยให้เข้าใจ
รับเอาความรักของพระเจ้าเข้าทดแทนความขมขื่นใจใช้ระบบการแทนที่เอาความขมขื่นใจออกไป
คนที่เขาไม่กินของขมไม่กินหลินจือก็ขมขมอ่ะ เพราะเขามีรากอยู่ไง
รับความรักของพระเจ้าเข้ามา
อืม
แต่หลินจือไม่มีราก
แทนที่
มีแต่สปอร์
ในอิสยาห์บทที่ 61 ข้อ 3 นะคะบอกว่าเพื่อจัดให้บรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ในซิโยนเพื่อประทานมาลัยแทนขี้เถ้าให้
มาจากเชื้อรา เพราะในการโลกเขาบอกรากและดอกใช่ไหม
อืม
เขาน้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์
และรากและดอกก็คือตรงไหนต้นของมันนะมั้งเขาเรียกราก
ผ้าห่มแห่งการสรรเสริญแทน
ฮะ
มันก็มีแล้วขาวๆไมซีเลียม
จิตใจที่ท้อถอย เพื่อจะเรียกเขาว่าต้นก่อหลวงแห่ง
ฮะ
ไมซีเลียม
ความชอบธรรมซึ่งพระเจ้าทรงปลูกไว้เพื่อพระองค์จะทรงสำแดง
ราก เพราะมันจะต้องแตกจากตรงนั้น
พระสิริของพระองค์นะคะมาลัยแทนขี้เถ้าความยินดีแทนการไว้ทุกข์นะคะ การสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอยถ้าเราให้อภัยแล้วเราไม่มีอะไรเข้ามาไม่มีความรักเข้ามาเดี๋ยววันหนึ่งการไม่ให้อภัยมันก็จะกลับมาอีกรับเอาความรักที่มาจากพระเจ้านะคะ พระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อทำสิ่งที่ล้ำค่าเพื่อคุณและก็ดิฉันนะคะอยากจะพูดกับคนที่มีรากแห่งความขมขื่นใจนะคะทรงประทานชีวิตแทนความตายประทานความบริสุทธิ์แทนมลทินหรือความบาปนะคะประทานความชื่นชมยินดีแทนความโศกเศร้า แล้วก็โว้มากมายที่พระเยซูนำสิ่งดีๆเข้ามาให้กับเราเพียงแต่ว่าเราควรจะนำสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตของเราเพื่อเราจะรับสิ่งดีๆจากพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา แต่ว่า <coughs> ปัญหาของเรานะคะไม่ใช่พระเจ้าไม่รักเรา แต่ปัญหาของเราก็คือการที่เราเข้าไม่ถึงความรักของพระเจ้า ในพระธรรม2เทสะโลนิกาบทที่3ข้อ5นะคะเป็นคำอธิษฐาน เป็นคำขอของอาจารย์เปาโลบอกว่าขอพระเป็นเจ้าทรงนำใจของท่านทั้งหลายให้เข้าถึงความรักของพระเจ้าและถึงความมั่นคงของพระคริสต์นะคะขอพระเป็นเจ้านำพวกเราให้เข้าถึงความรักของพระเจ้ารับเอาความรักของพระเจ้าแล้วก็เติมเต็มในหัวใจของพวกเรานะคะ หรืออีกฉบับหนึ่งนะบอกว่าขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดให้ท่านทั้งหลายเข้าถึงความรักของพระเจ้าอย่างถ่องแท้นะคะ ความรักของพระเจ้านำการเยียวยาทำไมเราต้องเข้าถึงความรักของพระเจ้าทำไมเราต้องรับเอาความรักของพระเจ้าเพราะว่าความรักของพระเจ้าจะนำการเยียวยามาที่จิตใจของพวกเราจิตใจที่ไม่รับความยุติธรรม